วันนี้น้องชายกับน้องสาวมาช่วยเนาะนะครับ หลายคนบอกว่าน้องชายพ่อค้าแท้ๆนี่ เป็นผัวพ่อค้าว่างั้น
<laughs>
อันนี้ผัวหลวงว่างั้น อันนี้ผัวของคุณแม่นะ
เออ
คุณพ่อที่อยู่กับสื่อเราน่ะนะครับเนี่ยต้องตอบตลอดนะครับ จริงๆไม่อยากตอบไม่อยากพูดเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
<laughs> น้องนี่มีแฟนแฟนเขามาแล้วนะนี่แฟนตัวจริงนะ ส่วนพ่อค้าโสดค่ะจีบได้นะคะ แฟนตายแล้ว <laughs> หลายคนอยากจะรู้เนาะนะครับ จริง ๆ มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่อยากที่จะบอกแต่พอมันเป็นกระแส นะครับ ก็เลยต้องบอกนะครับ ว่าอะไรยังไงเนาะนะครับ โสดนะพ่อค้านะซิงด้วยหรือเปล่า
พ่อค้าโสดจีบได้พ่อค้าโสด
35 ปีนะครับ ไม่ซิงแล้วนะคะ อยู่แบบนี้อยู่กับงานนะครับ อยู่กับลูกค้าอยู่กับแฟนๆฮะ
ถ้าเจ๊เบียร์จีบอ่ะพี่ ถ้าเจ๊เบียร์จีบอ่ะ
เจ๊เบียร์ได้อยู่นะครับแต่คืนเงินก่อนนะคะ <laughs> ยืมไปต้องคืนด้วยคิดถึงเจเบียร์นะครับ เป็นตำนานเนาะนะครับ แล้วก็ยังมีลมหายใจอยู่นะตรงนี้ นะครับ โอ้กุ้งปูนะครับ
ตัวใหญ่นะ
คุณอ้อมช้อนอยู่ด้านหน้านะ ช้อนส้อมด้านหน้าผักหยิบกันได้นะ สวัสดีพ่อโจสวัสดีค่ะ เจ๊หม่อมเป็นยังไงบ้างส้มตำวันนี้ เผ็ดสะดบ
เขาเอ้ยเขาฝากขอบคุณอันนี้นะพี่ก้อง
อ๋อไป
พอดีก็บอกว่าพอดีพี่ก้องเขาแนะนำมาเขายก
ติ ดตามแกติดตามอยู่นะครับ
ขอบคุณใช่
นานๆทีไปหาแก
อร่อยอร่อย
แอบไปไม่บอกเป็นว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
แกดีใจมากเลยนะพี่แกบอก
ดีใจ
ดีใจมากเลย
ติดตามแก นี่แหละรสชาติที่เป็นแบบบ้านๆจริงๆอ่ะ
อ่าจริงจริงเป็นบ้านๆเลยอ่ะ
แล้วก็แบบ feel เดี๋ยวนี้มีหลังคาแล้วนะคะโอเคเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะเป็นหญ้าคา
ใช่
เนี่ยให้กำลังใจไม่ต้องแบบอิจฉาริษยากันเนาะทุกอาชีพเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะครับ ให้กำลังใจนะครับ
ลูกค้าใครลูกค้ามัน
เขาจะได้ ใช่ลูกค้าใครลูกค้ามันสุดท้ายแล้วก็ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อยู่ในตลาดเหมือนกันหลายหลายร้าน หลายคนกำลังจะพยายามให้เรา ปั่นเราให้เกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้ไม่ค่ะก้องศรัณย์ support พ่อค้าแม่ขายตลาดรถไฟอุดรธานีทุกร้านนะโดยเฉพาะพ่อค้าส้มตำแม่ค้านี่นะครับสุดท้ายก็ขาย
เราเป็นพระเอกแล้วไม่ได้เป็นตัวอิจฉา
ใช่นะครับ
เราเป็นพระเอกแล้วไม่ได้
อย่าลืมมาล้างมือด้านหลังบ้านนะ กินเผ็ดได้มากไหมโอเคด้วยเฮียโอเคลงก่อน
อุ้ย
ใช่ปกติพ่อค้าจะวางแล้วก็จะจัดให้เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
วางก่อนนะพี่ วาง ใช่ใช่วางก่อนวางก่อน
ไปล้างมือได้นะ ปลาร้าไม่เหม็น <laughs> ขอปลาร้า
อยู่อุดรไหมครับพี่
โอเคได้
อ๋อ
ได้
อ๋อครับครับพี่ครับ
บิวสามารถที่จะมาอยู่ข้างหน้าได้ไหมโอเค จริงๆอ่ะแมสเรื่องแมสน่ะหายใจไม่ออกแน่ๆเพราะว่าเนี่ยพัดลม
อันนี้น้องสาว
ไม่ต้องใส่ก็ได้อันนี้น้องสาว
น้องสาวพี่ก้อง
ที่เป็นแฟนน้องชายนี่แฟนตัวจริงเขามาแล้วนะ
อืม
โอเคไม่ใช่ผัวน้อยผัวหลวงนะทีนี้ พ่อแท้ๆตายแล้วค่ะโอเคพี่ชายแท้ๆตายแล้วค่ะนะครับหยุดนะครับทีนี้
อืม
<laughs> จริงๆไม่จำเป็นต้องมาอธิบายทีละข้อทีละข้อมันเสียเวลาเนาะมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะแต่ด้วยความที่เป็นกระแส ก้องศรัณย์ก็ต้องพูดความจริงแล้วก็ตรงๆไปเลยนะ น้องโบตันโอเคโบตันนะยำแซ่บเวอร์ด้วยป่ะนี่นะครับโบตันก็เป็นร้อยโอ้ยไม่ใช่มีแค่ปูปลาร้าป่ะโบตัน50 บาทเด้อนะครับเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่น้องสาวนะครับ
เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเยอะมากเลย
กินเขาระวังลื่นนะระวังลื่นนะบิวค่อยๆทำนะ
ลูกค้าล้อมรอบนะครับวันนี้
เดี๋ยวโบตันก่อนต่อโบตันก็จะเป็น คุณอะไรนี่ คุณบิวนะโอเคนะครับบิวมานานเลยใช่ไหม มานานอยู่เนาะโอเค นาฬิกาอีกแล้ววันนี้เกียงเกียง อ่ะพ่อค้าเคลียร์นะ <laughs> รบกวนชี้เป้าเจ้าเด็ดแล้วก็น้องก๊อฟนะโอเค
ครับผม
เขาก็จะพูดเรื่อง <laughs> เรื่องผัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วพ่อค้าโสดนะคะจีบได้ค่ะ <laughs> แต่ ไม่ใช่มานั่งรอนะคะ support กันค่ะ <laughs> ทำงานร่วมกันเนาะนะครับ อยากได้เป็นคู่ชีวิตแบบนั้นใช่ผู้หญิงผู้ชายได้ตอนนี้
ได้หมดได้หมดเลย
ไม่เอาไม่จำกัดเพศนะความรักนะ
เออ
<laughs> ขอแค่ว่ารักกันดูแลกันเนาะนะครับนะครับ support เนาะ ความรักไม่มีคำว่าจำกัดเพศหรอกความรักตอนนี้นะครับ ใครก็ได้ขอแค่ว่าไม่รู้ <laughs> แป๊บนึงนะครับได้ ผู้ใดล่ะผู้ใดทำ <laughs> อ๋อที่ได้เอิญมาเติมตำเองซะเนาะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยตั้งตำไปด้วยแล้วก็พูดตอบคำถามสื่อตลอดเลยนะครับ
ได้วันนี้
เรื่องแมสเนี่ยก็พยายามทำนะครับพยายามทำทุกวันทุกวัน
FC เพียบเลยครับ
แมสที่กั้นน้ำลงน้ำลายนะ
เราไม่ได้ตำ
ใช่ใช่ประมาณนี้ ไม่หมายถึงเราเนี่ย
เผื่อแกไม่ถนัดไง
อ๋อ <laughs> มันหายใจไม่ออกแล้วตรงนั้นนะพัดลมหายแล้ว ร้อนตรงนั้นร้อน ขนาดนี้พัดลมมันยังร้อนโบตันเรียบร้อยนะคะโอเค
กล้องสลัดต้องเร่งมือแล้วเพราะว่า
เร่งมือใช่
ลูกค้าเยอะ
ตำตีนไก่ตำมั่วโอเคคุณบี